เห็นไหมฮะ โอ้โห หมุนติ้วๆนะครับเอฟเฟกต์สวยไหน ขออีกสักกลุ่มสิ ใช้ได้ไหมครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ทำการ re-rank เนาะวันที่ 15 ประมาณ 9 โมงเช้าเขาก็ re-rank กัน ทำการเปิด PUBG ขึ้นมา มารับID คอนกัน นะครับผม ว่า Conqueror นั้นจะได้อะไรบ้างนะครับ เปิด season มาเรามาดูซิ ว่าสิ่งที่เราจะได้นะครับ อันดับแรกในเมื่อเรา re season นะครับ เราได้ ทำการ ขึ้นในระดับ Conqueror ใน season 14 ใช่ไหมใน season 15 เราก็จะได้ รับฉายานะครับผม แล้วก็ เขาเรียกว่าป้ายชื่อ แล้วก็ เอฟเฟกนะครับ ระดับ Conqueror 14 นั่นเอง กดรับนะครับผม ว้าว ในสิ่งที่เราจะได้เห็นไหมครับ ก็จะมี ฉายา ป้ายชื่อ แล้วก็เอฟเฟกนะครับผม นะฮะ แล้วก็ได้อันนี้ด้วย เหรียญประมาณ 2,000 เดี๋ยวขอแคปไว้นะครับ แคปไว้ กดรับไประดับ Conqueror Duo นะครับผม เป็น Duo ใครเชิญมาเนี่ย กดรับนะครับ กดรับไปเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดรับกันนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ตัวซ้ายมือนะครับผม สิ่งที่จะได้ 3 อย่างใช่ไหม จริงๆเราได้ไปแล้วนะครับ Conqueror 14 ใช้ได้ถาวร ได้รับเมื่อวันที่นี่ เห็นไหมครับ แล้วก็ป้ายชื่อ เอาป้ายชื่อมาด้วย ป้ายชื่อฉายาเรียบร้อยแล้ว เอฟเฟกนะครับ เดี๋ยวเราจะกดดูกันว่าเอฟเฟกมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะขอเข้ากลุ่มไปเรื่อยๆนะ ขออนุญาตเดี๋ยวกดเข้ากลุ่มไป เดี๋ยวจะดูกันนะฮะ เนี่ยฮะ ขอดู เอาขึ้นไหมวะ เห็นไหมฮะ โอ้โห หมุนติ้วๆนะครับ เอฟเฟกต์สวยไหน ขออีกสักกลุ่มสิ ใช้ได้ไหมครับ ไอ้กลุ่มนี้ก็งงๆเฮ้ย ไอ้มันเข้าบ่อยจังวะ เทสัตว์ นะครับผม หัวเห็ด หัวเห็ด เอาอีกรอบนึง โอเคนะครับ ขิงพอไอ้นี้ครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็อย่าลืมไป ลองเล่นกันดู สำหรับใครที่จะเก็บแรงนะครับผม เดี๋ยวกดไปที่ season นะฮะ season ซ้ายมือด้านล่าง เอ้ย season ด้านล่างอะฮะ ด้านล่างฮะ ด้านล่างเนี่ยจะเป็น S15 season เนี่ย กดปุ๊บ เราจะดูซิว่าเราจะเก็บคอนในเซิร์ฟไหนดีนะครับผม แล้วกดไปที่อันดับอยู่มีขวามือนะ อันดับแล้วก็ขอบเขตเห็นไหม มันจะมี rank Platinum 1ใช่ไหม แล้วก็ อันดับ เขตการรบเงี้ย เรากดที่อันดับ แล้วก็มาดูซิผมเก็บ Korea duo นะครับ แต่ตอนนี้ Korea team Korea Japan server เนี่ยฮะ กดตรงเนี้ย นี่เนี่ยมันจะมี ถ้าเอเชียเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ทันเขาแบบ เนี่ยเอเชียนะ เอเชีย คาวกันแล้วอ่ะ ภายในวันเดียวอ่ะ นะครับผม แบบทีมนะ แบบดูโอที่ แบบดูโอยัง diamond อยู่นะครับ แบบเดียว diamond อยู่ แบบทีม เราดูเกาหลีดู เกาหลียัง diamond อยู่เลยนะครับผมยังไม่คาว เอเชียมันคาวแล้ว โหดเกิน ดูดิ เก็บยังไงกันนะ นะครับผม แต่ไปดูดูโอกัน ดูโอยัง diamond อยู่ ผมเก็บทันอยู่นะครับผม จาก platinum platinum ปุ๊บก็ขึ้น diamond เลย นะฮะ เห็นไหมครับ ผมแพลตินัมขึ้น 3,000 ใช่ไหม เนี่ย แพลตินัม แป๊บเดียวผมก็น่าจะขึ้น เล่นแป๊บเดียวก็ขึ้นนะ เนี่ยวิธีการดูว่าเราจะเล่นเซิร์ฟไหนดีเก็บง่าย ทีมก็เพิ่ง diamond อยู่ นะครับผม โอเค ตามนี้นะครับ อย่าลืมไป ลองเล่นกันดู ง่ายๆไม่ยากครับ การเก็บ หาเซิร์ฟไหนที่มันเก็บแต้มน้อยๆฮะ ก็ไปลองดูนะครับผม เอาขิงอีกที่นะ ขอเข้าห้องนะ สวยๆนะ
จำได้
เอฟเฟกต์แสบตานะครับผม โอเค โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วเจอกันครับ